วันนี้เราจะพามาทำน้ำพริกเบคอนนะคะ เบคอนเราทอด เราทอดเสร็จแล้วก็เราก็จะเอาไปตำนะคะ อันนี้ก็หอมแดงจ้า หอมแดงซอยแล้วก็เอามาตำ แล้วก็กระเทียมตำจ้า ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็พริกป่นจ้า แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชา ผงชูรสจ้า แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็เครื่องปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า เรามาเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า นี่เราก็จะมาตัดเบคอนให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆจนหมดเลยนะคะ แล้วเรามาดูอีกทีจ้า
จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็เอามาตำเลยจ้าตำจนเขาละเอียดเลยนะจ๊ะตำให้แหลกเลยจ้าตำตำไปเรื่อยๆ
นี่เราตำทีละนิดนะคะ เพราะว่าตำเยอะไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ละเอียดจ้ะ อันนี้เราตำเสร็จแล้วนะคะ เบคอน แล้วเราจะเปลี่ยนครกจ้ะ ครกนี้มันเล็กไป ครกใหญ่มาเลยจ้า แล้วก็เอาเบคอนใส่จ้า แล้วเขาจะปรุงรสเลยนะจ๊ะ นี่ก็ผงปรุงรสรสดีนะจ๊ะ แล้วก็น้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสจ้ะ แล้วก็พริกป่น แล้วก็เกลือจ้า ถ้าใครจะใส่น้ำปลาก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่เราไม่ใส่น้ำปลา เพราะว่าเราเอาไปทำทำไปกินที่โรงงานจ้า เราไปทำกินที่ทำงานนะจ๊ะ เดี๋ยวฝรั่งจะเหม็นจ้ะ เกรงใจฝรั่ง แต่ถ้าใส่น้ำปลาแล้วมันจะรสชาติดีดีกว่านะคะ ตำให้เขาเข้ากันเลยนะคะ ทัพพีเราอยู่ไหนอ้าวทัพพีเดี๋ยวคนก่อนนะคะ อันนี้เราทำกินเองนะคะ ไม่ได้มาสอนทำอาหารนะคะ ไม่ใช่เชฟจ้า ตำให้เข้ากันจ้าจะตำให้เขาเข้ากันนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีจ้าพอตำเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรานำไปผัดกันเลยจ้าก็เทน้ำมันเลยจ้าเราจะมาผัดหอมแดงก่อนนะคะ แล้วก็จะเจียวหอมแดงให้เหลืองนะคะ เจียวหอมแดงให้เหลืองก่อนเด้อจ้าเราบ่ใส่น้ำมันหลายเด้อจ้า ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ เจียวจนเหลืองนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า เจียวจนเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่พริกที่เราตำจ้ะ เริ่มเหลืองแล้วนะจ๊ะ เริ่มเหลืองแล้วจ้าเราก็เจียวไปเรื่อยๆ พอเหลืองได้ที่เราก็เอาพริกใส่ไปเลยจ้า ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนเขาแห้งจ้า ผัดไปเรื่อยๆด้วยจ้า จนเขาเป็นเนื้อเดียวกันจ้า เริ่มสีสวยแล้วนะจ๊ะ สีเริ่มงามแล้วจ้า เริ่มหอมแล้วจ้า หอมหอม พริกเราก็สุกได้ที่แล้วนะจ๊ะ เนื้อเข้ากันแล้วจ้า แล้วก็ปิดไฟเลยจ้า แล้วก็พักให้เขาเย็นนะคะ พอเขาเย็นเราค่อยมาแพ็คใส่ขวดโหลไว้กินได้เป็นเดือนเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า พริกเบคอน